สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูฟาร์มใน EP 1 นะคะ วันนี้นะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จะประกอบการเรียนการสอนในหน้าสุดท้ายนะคะ ให้นักเรียนระบายสีรูปภาพสัตว์ให้สวยงามนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูจะพาพวกเราไปรู้จักเกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์นะคะ หรือเรียกอีกภาษาอังกฤษว่า animal นะคะสำหรับนักเรียนที่พร้อมแล้วก็ไปเรียนเกี่ยวกับ animal กันเลย เย้ ค่ะคำว่าสัตว์นะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะจะคือคำว่า animal ค่ะ นักเรียนพูดตามครูค่ะ animal นะคะ ต่อไปมาดูคำแรกของเราเลยนะคะคำแรกของเราก็คือคำว่า dog ค่ะนักเรียนพูดตามครูค่ะ dog หมายถึงสุนัขนะคะ ต่อไปคำต่อไปนะคะคำว่า cat ค่ะนักเรียนพูดตามครูค่ะ cat cat หมายถึงอะไรคะ หมายถึงแมวนะคะ ต่อไป คำว่า horse นะคะ horse นะคะ horse จะหมายถึงม้าค่ะ ค่ะนักเรียนพูดตามครูนะคะ horse ต่อไปนะคะ คำว่า cow นะคะ cow แปลว่า วัวค่ะ วัวนะคะพูดตามครูค่ะ cow นะคะ คำต่อไปคำว่า chicken นะคะ chicken ตัวนี้จะหมายถึงไก่ แต่ถ้าเป็นคำว่า hen นะคะ hen จะหมายถึงคำว่า แม่ไก่นะคะ ต่อไปคำว่า sheep sheep นะคะ sheep จะคือแกะค่ะ นักเรียนพูดตามครูค่ะ sheep sheep นะคะ ต่อไปคำว่า duck ค่ะ duck นะคะ duck แปลว่า เป็ดค่ะกาบกาบนะคะกาบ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 ค่ะ ต่อไปคำว่า อะไรเนาะ bird นะคะ bird หมายถึง นกนะคะ นก นักเรียนพูดตามครูค่ะ bird bird ต่อไป นักเรียน รู้ยังคะว่าภาพนี้เป็นรูปอะไรเป็นรูปหมูอุดอุดนะคะ อุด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 คือคำว่า pig นะคะ pig pig แปลว่า หมูค่ะ ต่อไปรูปอะไรคะ ค่ะ นักเรียนพูดตามคุณครูนะคะ rabbit rabbit ได้หรือยังคะ ได้แล้วต่อไปคำต่อไป รูปอะไรเนาะตัวเขียวๆนะคะ คำนี้คือ frog พูดตามครูค่ะ frog frog นะคะจะแปลว่ากบค่ะ ต่อไป ตัวลายๆตัวอะไรคะนักเรียน zebra นะคะนักเรียนพูดตามครูค่ะ zebra ค่ะ zebra นะคะจะคือคำว่าม้าลายนะคะ ต่อไปนักเรียนตัวอะไรที่นอนอยู่คะตัวอะไร lion ค่ะพูดตามครูค่ะ lion ที่แปลว่าสิงโตสิงโตเจ้าป่านะคะ ต่อไป ตัวยาวๆนี่คือตัวอะไรคะ โอ้น่ากลัวมากเลยSnake นะคะนักเรียนพูดตามครูค่ะ snake หมายถึงงูนะคะงูตัวแดงๆตัวนี้นะคะต่อไป ตัวอะไรเนาะนั่งอยู่นะคะ ลิงนะคะลิงในภาษาอังกฤษจะคือคำว่า monkey ค่ะพูดตามครูค่ะ monkey มาต่อมานะคะตัวต่อมา tiger tiger ที่แปลว่าเสือนะคะเสือ ต่อไป โอ้ตัวใหญ่ๆที่สุดในโลกเรียกว่าตัวอะไร ตัวอะไรคะ ช้างนะคะช้างภาษาอังกฤษพูดว่า elephant นะคะ elephant ค่ะนักเรียนพูดตามครูค่ะ elephant ต่อไป โอ้ buffalo นะคะ buffalo แปลว่าควายนักเรียนพูดตามครูค่ะ buffalo ต่อมาตัวลายนอกคอยาวๆนะคะตัวสูงๆนะคะคือยีราฟนะคะ ยีราฟนักเรียนพูดตามครูค่ะยีราฟค่ะ ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ EP 1 นะคะคุณครูก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนแล้วก็ทำใบงานที่คุณครูแจกให้จนสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะคุณครูก็ขอให้นักเรียนนะคะปฏิบัติตาม มาตรการการป้องกันของการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย